คลิปนี้ก็จะเป็นภาคต่อ นะครับที่เราได้เรียนในส่วนของ tutorial นะครับในการเขียนแบบ M Housing เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเขียนรูปนี้เสร็จนะครับ เราจะต้องทำเป็นแบบนะครับหรือว่า drawing นะครับไปที่ new แล้วเราก็ไปเลือก drawing ตรงนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็จะมี ขนาดกระดาษให้เราเลือกนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ อาจารย์ก็จะเลือกเป็นกระดาษ เอ สาม ก็จะมี Title Box โผล่ขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ บล็อกด้านซ้าย ที่เห็นตอนนี้นะครับเราก็ ถ้าเรานะครับยังไม่เจอ ไฟล์ที่เราจะทำการ drawing เราก็ต้อง browse ไปเลือกตรงนี้นะครับ เลือกตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีไฟล์อยู่แล้วนะครับ นิสิตมาช่องนี้นะครับ คลิกช่องนี้เพื่อเลือกทิศทางการวางภาพ นะครับเราก็ คลิกมานะครับ เราก็จะเห็นได้ว่านะครับเขาก็จะมี option ให้เราเลือก ว่าเราจะวางภาพแบบใดนะครับ เราจะวางแบบ isometric ใช่ไหมก็ต้องเลือกตรงนี้แต่ถ้าเกิดไม่เอา isometric จะเอาแบบอื่น นิสิตก็จะมี option ในการเลือก ด้านล่างนี้นะครับแต่อาจารย์แนะนำให้ให้วางภาพเบื้องต้น นะครับเป็นภาพ isometric ตามในรูป default เป็นเลยนะครับเขาก็จะมีกล่องข้อความขึ้นมา ให้เราเลือกวางเสมือนรูปนี้แหละครับ เป็นกล่องข้อความนะครับดูนะครับ กล่องแบบนี้เราก็คลิกวางได้เลย นะครับจากนั้นนะครับเราก็เลื่อน scroll bar มาเพื่อปรับ ในส่วนของ สเกล นะครับ โปรแกรม default เอาไว้ที่หนึ่งต่อสอง นะครับถ้าเกิดว่าเราประสงค์จะเปลี่ยนสเกลเราก็ต้องไปที่ use custom scale ตรงนี้นะครับ ติ๊ก use custom scale แล้วเราก็ปรับเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง ชิ้นงานก็จะดูใหญ่ขึ้นแบบในรูปนี้นะครับ ในส่วนของภาพที่เป็นแบบ isometric แบบในรูปนี้นะครับการแสดง display style นะครับเราจะแสดงเป็นเฉด เขตตรงนี้นะครับ ซึ่งไม่แสดงเส้นปะในภาพตัดนะครับ ก็คือเป็น hidden line remove จะไม่โชว์เป็น hidden line visible นะครับ ไม่เอารูปนี้นะครับ คือไม่ต้องโชว์เส้นปะในภาพสามมิตินะครับ แล้วก็ติ๊กถูกไปนะครับ ทีนี้พอเราเห็นภาพชิ้นงานแบบในรูปนี้ซูมขึ้นมาดูนะครับ ในชิ้นงานนี้มันก็จะมีขอบให้เราเห็น ที่อาจารย์ไฮไลท์นี่นะครับ ขอบที่เราเห็นซึ่งมันเป็นส่วนโค้งหลังจากที่เรา fillet ไปแล้ว โดยทั่วไปแล้วเขาก็จะไม่โชว์นะฮะมันเป็นส่วนโค้ง ทีนี้มันก็ถ้าเกิดเราไม่โชว์เราจะเอาออกนะครับลองดูนะครับ ก็คลิกขวาแล้วเราก็เลือก tangent tangent edge นะครับ edge แปลว่าเหลี่ยมนะครับ tangent แปลว่าสัมผัสก็คือเหลี่ยมที่สัมผัส ทีนี้เราก็ไปดูว่า เราจะเลือกแบบไหน เดิมทีนะครับ โปรแกรมจะ default เอาไว้เป็นแบบ tangent edge visible หมายความว่ามันก็จะโชว์ให้เราเห็นนะ visible แปลว่ามองเห็นนะ ถ้าเกิด remove เนี่ยคือไม่มีขอบเลย ก็จะโล่งไปแบบนี้ หรือ หรืออาจารย์แนะนำว่าใช้เป็น tangent edge with front ก็ได้ครับ โปรแกรมนะครับก็จะโชว์ ก็จะโชว์เส้นนะครับ ยาวแล้วก็สั้นสองเส้นแล้วก็ยาว เพื่อให้คนอ่านแบบได้เห็นเป็นแนวทางว่าส่วนนี้มันเป็นส่วนโค้ง จะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ แต่ไม่นิยมให้มันโชว์เอทแบบเต็มเต็มใบเลย อย่างเข้มเลย อันนี้ไม่นิยม หรือจะตัดออกไปเลยก็ได้ คือไม่ต้องมีเลยก็ได้นะลักษณะ โอเค อาจารย์ก็จะเอาโชว์ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ คลิกถูกไป จัดมุกวางตำแหน่งไป ทีนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ View Layout เพื่อที่จะเอานะครับ ไป View แล้วจะไปที่ Standard Tree View คือภาพ Orthographic ที่นิสิตเรียนมานะครับ ด้านบนด้านหน้าด้านข้างนะครับ ถ้าเราจะเอาภาพมาก็ต้องคลิกตรงนี้เข้ามานะครับ ก็คลิกไป Standard Tree View ครับ จากนั้นเราก็ต้องไปเบลเอาไฟล์มา แต่ณตอนนี้ไฟล์พร้อมเรียบร้อยครับนี่อยู่ในถาด Open Document เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราก็ดับเบิลคลิกได้เลยครับ ดับเบิลคลิกที่ตรงนี้ได้เลย เห็นไหมฮะ ได้ชิ้นงานมา ซูมขึ้นมา นิสิตจะเห็นว่านะครับรูปที่เราโชว์อยู่ตอนนี้นะครับ เป็น Standard Tree View ซึ่งมีทั้งหมด สาม View Top View Front View และก็ Left View นะนี่เป็นภาพมุมมองที่ สาม นะครับ จะเห็นได้ว่าภาพ left view เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีเอาขอโทษทีภาพ right view นะครับ right view ไม่จำเป็นต้องมีนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันไม่รู้จะเขียนมาทำไมครับ มันเหมือนกันสองอันเนี้ยเอาออกซะนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาแค่คู่นี้โอเค เราก็คลิกขวาเลือก delete โปรแกรมจะถามว่า confirm นะที่ว่าจะเราจะลบนะ เราบอกโอเคแล้วครับ ติ๊กโอเค ชิ้นงานถูกลบไปเรียบร้อย เห็นไหมฮะ จากนั้นเราก็คลิกชิ้นงานที่ภาพ Front View ขยายสเกลขึ้นมาเป็นนะครับ Custom Scale แล้วก็เลือกหนึ่งต่อหนึ่งแบบนี้นะ ทีนี้จะพามาดูชิ้นงานที่เราโชว์อยู่ตอนนี้นะครับ นี่คือภาพ Standard Tree View ที่เป็นภาพด้านบนและภาพด้านหน้า ถ้าเป็นภาพด้านหน้าครับนิสิตครับ นิสิตจะต้องให้มันโชว์สไตล์นะครับ แบบไหน อาจารย์บอกแล้วครับ ต้องโชว์สไตล์แบบ Hidden Line Visible นะ นี่คือภาพฉาย เราต้องโชว์เฉดนี้ครับ ต้องโชว์เส้นประในชิ้นงานนะครับ ต้องโชว์นะ ถ้าไม่โชว์ถูกหักคะแนนนะครับ ต้องโชว์นะ ยกเว้นรูปนี้ รูปนี้มันเป็นภาพสามมิติ สามมิติเนาะ ไม่ต้องโชว์เส้นประนะครับ แต่รูปนี้ต้องโชว์นะ โอเค ก็ปิดไป ทีนี้ รูปนี้ก็เหมือนกันอีกตามเคยก็คือมันก็โชว์อะไรครับ โชว์เส้นขอบมาเหมือนกัน ขอบตรงนี้ โดยทั่วไปแล้ว มันเป็นขอบจากส่วนโค้ง มันไม่ใช่เกิดจากการหักมุมอะไร มันเป็น edge ครับ edge edge เราก็ใช้หลักการเดียวกันกับรูปนี้เอาออกครับ คือไม่ให้โชว์เลย ถ้าเกิดเป็นภาพ Standard Tree View นะครับ เนี่ย ถ้าเป็นภาพ Standard Tree View อย่างเงี้ย ไม่ให้มันโชว์เลย ทำไงล่ะ ก็คลิกขวาที่ชิ้นงานนะครับ และเราก็ไปที่ Tangent Edge ไปไหนต่อครับ Hit อ่า Tangent Edge Remove ไม่มีเลยนะครับ ตรงนี้ก็มา Tangent Edge Remove นะอาจารย์ซูมมาใกล้ๆนะ ดูเส้นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนี่ก็คลิกขวาครับ Tangent Edge Remove Tangent Edge Remove เส้นก็จะหายไป ก็จะโชว์เฉพาะเส้นที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ใส่สิ่งที่จำเป็นนะครับ ก็มี Center Line ครับ คลิก Center Line Center Line Center line นะครับ แล้วเราก็ขยายมาให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อย ส่วนใหญ่เขาจะลากเกินชิ้นงานมาครับ แบบนี้นี่คือชิ้นงานกลมก็ต้องมี center line ให้เขา center line นี่คือ center mark โปรแกรมสร้างให้เรียบร้อยครับ center mark ไม่ต้องทำอะไร มาอัตโนมัติเลย ชิ้นงานนี้เป็นงานกลมนะครับ เมื่อมีงานกลมมันก็ต้องมีภาพฉาย เอาเป็นภาพตัดช่วยหน่อยนะ ขอ move ตัวนี้ขึ้นไปเนาะ ช่วย เอาตรงนี้ละกันเนาะ ภาพตัดก็ตรงนี้ครับนิสิตครับ View Layout แล้วก็ไปเรื่องของ Section View Section View เนี่ย เขาก็จะมี view ให้เราเลือกอยู่ สามสี่ view เนี่ยไล่ไปดูนะครับ Cutting Line เราต้องการตัดตามแนวนี้ เพราะฉะนั้นแนวนี้มันก็จะสอดคล้องกับรูปนี้ใช่ไหมครับ เข้ากับรูปนี้ เราก็ เราก็ เลือกแล้วนะฮะ เลื่อนเมาส์มาคลิกตรงกลางชิ้นงานเลยนะครับ คลิกเลย เดิมทีบางครั้งนะครับ มันจะโชว์ auto flip อยู่ตรงนี้ สังเกตดูตัว A นะครับ เดี๋ยวมันก็จะเด้งไปเด้งมาเนาะ โอเค อาจารย์บอกว่า ไม่เอา auto flip เอาทิศทางเดียว อย่างนี้เนาะเอาทิศทางเดียวอย่างนี้ ถ้าเกิดเราจะกลับทิศทางการมองก็คลิกตรงนี้นะครับ flip direction เขาจะกลับทิศทางนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันเป็นงานกลมนะครับ จะ flip ซ้าย flip ขวาเนี่ยมันก็ รูปเดียวกันแหละครับ เมื่อเราคลิกไปเนี่ยมันก็จะมี ชื่อ ให้เราใส่นะครับ แต่ทีนี้โปรแกรมก็จะ default นะก็คือ start name ที่ เอ เอ นะเราสามารถเปลี่ยนได้ถ้าจะเปลี่ยนทำไมมันต้อง A สองทีม A ทีเดียวไม่ได้หรือ ก็เพราะว่ามันมี A ตัวหนึ่งอยู่นี่ แล้วก็ A ตัวหนึ่งอยู่นี่นะมันก็เลยต้องเป็น เอ เอ แบบนี้ ครับ มันมี สอง A โอเคถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปครับช่องนี้ แต่เวลาเขียนแบบนะครับ ก็ควรจะสตาร์ทถ้าเกิดเรามีมีภาพตัดนะครับ สี่ภาพที่ต้องทำรูปแรกก็ต้องสตาร์ทเป็น เอ เอ รูปถัดไปก็เป็น B เป็น C เป็น D เป็น E เป็น F ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะไม่ใส่ ตัวเลขแบบที่มันไม่สื่ออะไรเนาะ เราจะไม่ใส่อยู่ดีๆเราก็มา x y z เนี้ยมันไม่ใช่เขาไม่ทำกันครับ โอเค แล้วก็ ติ๊กถูกไปทิศทางการมองภาพเคลียร์นะครับ เป็นประมาณนี้ จะสังเกตดูเส้นนะครับ จะเป็นลูกศรหัวใหญ่นะครับ ลากเกินชิ้นงานออกไป นะครับลากเกินชิ้นงานไปในรูปนี้นะ ชิ้นงานนี้ก็จะโชว์นะสเกล A สเกลหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเท่าชิ้นงานจริง โอเค เราก็ต้องไม่ลืมนะครับที่จะต้องใส่ center line ด้วยนะ คลิกซ้าย คลิกขวาได้ center line มาติ๊กถูกไปก่อน จากนั้นก็ค่อย move move ให้มันเกินชิ้นงานไปครับ move มาแบบนี้ โอเค จากนั้นก็มาดูรูปนี้ครับ รูปนี้ครบถ้วน ทีนี้ชิ้นงานมันก็ยังขาดอยู่นะ ตอนนี้มันขาดภาพ detail ที่เป็นภาพไอ้วงกลมที่เราเห็นสมมติอาจารย์บอกขนาดนะครับ อาจารย์บอกขนาดว่าชิ้นงานชิ้นนี้ห่างจากขอบบนนี้ โดยระยะเท่านี้แหละ เดี๋ยวขอแก้ทศนิยมเนาะ เป็นทศนิยมศูนย์ตำแหน่งครับ คลิกตรงนี้นะฮะ precision primary precision ตรงนี้นะครับ เป็น none นะครับ คือไม่มีนะมันก็จะไม่มีตรงนี้ หรือว่าจะปรับทิศทางของลูกศรก็ปรับไป ตามอัธยาศัย โอเค เรารู้ว่ามันห่างจากขอบนี้ลงมา สิบห้า มิล และแต่ละอันล่ะ แต่ละอันมันห่างกันเท่าไหร่ เอาใส่เข้าไปครับ ห่างกันเท่านี้แหละนะฮะ คือมาวาง เราก็มาจัดทรงเบอร์สิบนี้ ก็ได้ครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะบอก dimension รูเนี่ย มันน่าจะยากลำบากอยู่ เราก็ต้องใช้คำสั่ง เอ่อ เอ่อ นี่ฮะ นี่ครับ detail view ครับ คลิกเข้าไป start ตรงนี้เลย เดี๋ยวตรงกลางอันนี้ก็ได้ครับ ซูมมาใหญ่ๆ วางครับ เราก็จะมา detail ตรงนี้ เห็นไหมฮะ พอเราคลิกปุ๊บ ก็จะโชว์ตัว B ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะโชว์ detail B นะ หรือจะแก้ชื่อก็ได้ แต่ต้องเป็น B แล้วไป C ไป D เนาะ อันนี้มันมี B เดียวนะ B เดียวเพราะอะไร เพราะว่าในรูปนี้มันก็มี B เดียวเหมือนกันครับ อันนี้ก็ต้องโชว์ B เดียว ไอ้นี่มันมี A สองตัวเลยก็ต้องโชว์ เอ เอ นะ ประมาณนี้ โอเค และเราก็เอาไอ้เจ้าที่เราซูมมาเนี่ยมาบอกขนาดนะครับ ตามระยะ tutorial เลย tutorial นะ นี่น่าจะพอสวยงาม ถ้ามันบอกลำบากอยู่แถวนี้นะก็ซูมลากมันขึ้นมา หรือเอาลากขึ้นมาแล้วก็เอาไว้แถวนี้ก็ได้ครับนี่หรือยังพอได้อยู่ ปรับของลูกศรได้ตามใจดูที่เหมาะสมนะ เพราะนั้นตอนนี้เราได้ระยะมา เพราะฉะนั้นคนที่อ่านแบบนะครับ เวลาเราดูแบบตรงนี้ B ตรงนี้ใช่ไหมสมมติว่าเรา move B ได้เนาะ ได้ B อยากรู้ว่าไอ้รูนี้มันโตเท่าไหร่ก็ต้องดู detail ของ B โอเคนะประมาณนี้แหละ ทีนี้เราก็จะไปบอกขนาดส่วนที่เหลือกันนะครับหลักการบอกขนาดนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการบอกขนาดนะมันจะต้องมีขนาดความกว้างยาวสูงสุดของชิ้นงานเพื่ออะไรเพื่อเลือกวัสดุมาผลิตครับ เพราะนั้นเราก็เริ่มชิ้นงานนี้เลย สูงสุดก่อนบนล่างก็มาบนโอเคชิ้นงานนี้สูงสุดนะหนึ่งร้อยห้านะครับสูงสุดแล้วโตสุดเท่าไหร่ล่ะไปดูโตสุดก่อนอย่างน้อยต้องมีโตสุดก่อนหกสิบโตสุดชิ้นงานนี้มันหนาหรือมันบางล่ะมันหนาใช่ไหมหนาเท่าไหร่ว่ามาครับหนาก็ขอใช้ภาพตัดตรงนี้บอกความหนามิลชี้มาทางนี้ก็ได้สามมิลนี่ความหนาบอกแล้วบอกจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ไม่ต้องบอกทุกจุดครับเมื่อบอกตรงนี้เสร็จก็ไม่ต้องมาบอกตรงนี้และเขาไม่นิยมที่จะเอาเส้นเส้นอะไรเอ่ยเส้นประมาบอกขนาดอย่างที่อาจารย์ทำแบบในรูปนี้เนาะอาจารย์ดึงดึงเส้นนี้มามาดึงเส้นบอกไอ้เส้นประมาบอกขนาดนี่เอามาเป็นอ้างอิงในการบอกขนาดเขาทำอ่ะเขาไม่นิยมทำกันเขานิยมทำแบบนี้คือเอาขอบงานเต็มๆที่เห็นเนี่ยมาทำถ้ามันมีปะก็ไม่นิยมทำเนาะเอาออกคลิก delete ปึ๊บไม่เอาเฮ้ย sorry sorry กด delete ไปเมื่อกี้ undo ไปเมื่อกี้ผิดขั้นตอนนะขออภัยทีนี้ทีนี้เมื่อกี้เราบอกเลยนะสูงสุดแล้วโตสุดโตสุดอ่ะตรงนี้ก็ยังไม่ไม่บอกนะบอกเขาหน่อยตรงนี้ครับตรงนี้อ่าเท่าไหร่ครับเลขสามสิบเนี่ยอย่าไว้ตรงกลางนะมันนั่นก็หลบนิดนึงสามสิบอย่างนี้เนาะถ้ามันมีรูในด้วยรูในบอกรูในได้ไหมก็ต้องมายืมระยะตรงนี้บอกรูในแต่เจ้านี้มันขยับได้ครับนิดนึงนี่อะไรประมาณนี้เนาะถ้าจำเป็นนะครับมันก็จะมีร่องอะไรบ้างอะเนี่ยเราก็บอกไประยะบ่าตรงนี้ใช่ไหมห่างจากขอบนี้ใช่ไหมลึกลงมาเท่าไหร่เนี่ยห้ามิลอะไรประมาณนี้ห้ามิลอ่าตรงนี้บอกได้เพราะว่าไม่มีเส้นปะบอกได้ครับหรือจะมาบอกฝั่งนี้ก็ย่อมได้นะตรงนี้ไม่มีเส้นปะบอกได้เหมือนกันทีนี้เราบอกขนาดความโตรูนี้ไปแล้วนะความโตหกสิบเนี่ยหมายถึงความโตนอกนี้แล้วความโตในเท่าไหร่ล่ะความโตในก็คือวงในนี้ วงนี้ ถ้าเกิดเราบอกขนาดแล้วหกสิบอย่างเช่นอาจารย์ คลิกตรงหกสิบนี้นะ มันมีหกสิบสองอัน ไอ้นี่ก็หกสิบไอ้เจ้านี้ก็หกสิบเพราะฉะนั้นในในการทำงานโดยทั่วไปเขาจะไม่นิยมมาบอก ขนาดในสมมติว่าเราเรารู้ว่าตรงนี้มันคืองานกลมนะหกสิบนะ คือถ้าเกิดว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้เขาจะไม่มาบอกเขาถ้าเกิดมันหลีกเลี่ยงได้ที่จะมาบอกขนาดสิ่งที่มันมองเห็นเป็นวงกลมเนี่ยเขาจะเลือกแบบนี้มากกว่า เขาจะไม่นิยมมาบอกอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดจะบอกสองอันคู่กันได้ไหม ก็ได้นะก็ไม่เป็นไรก็บอกได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าเกิดบอกแค่อันเดียว ให้บอกรูปนี้ เพราะว่ามันเห็นมองปุ๊บรู้นี่คืองานกลมมันดูแล้วมันเคลียร์ไง เราจะไม่บอกไอ้ขอบนี้ขึ้นไปขอบนี้เราบอกงานกลมแม้ว่าจะใส่สัญลักษณ์นี้ แต่ทำได้นะครับทำได้แต่ว่า เมื่อเรามีทางเลือกนะครับเมื่อเรามีทางเลือกที่ดีกว่าในการบอกตรงนี้เราก็เลือกไป หรือถ้าเกิดกลัวคนงานอ่านแบบไม่งงหรืองงไม่เข้าใจก็เอามันสองอย่างไปก็ได้ มีดีกว่าไม่มี ทีนี้บอกรูนอกไปแล้วนะเหลือรูในนี้ รูในนี้อาจารย์ก็ จะขอยืมรูปนี้ เอาเปลี่ยนทิศทางหน่อยอ่ะมาตรงนี้มาตรงนี้ นี่ก็ได้ครับ หรือมีอีกวิธีหนึ่งนะอาจารย์ขอลบตรงนี้ออกนะครับกดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดนะครับขอลบตรงนี้ออกก่อน อาจารย์ก็บอกขอบนี้ละลากมาตรงนี้ให้มันเยื้องมาหน่อยหนึ่งตรงนี้ คนอ่านแบบก็จะอ๋อก็จะมาก็จะสามารถที่จะจินตนาการได้ว่าไอ้เส้นขอบเนี่ย มันคือระยะตรงนี้ และไอ้เส้นขอบข้างในเนี่ย มันระยะตรงนี้ มันก็จะมี dimension ให้เราดู นะฮะ โอเคมันเป็นเป็นเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งนะครับในการบอกขนาดนะโอเคอาจารย์บอกแล้วนะ ทีนี้มันก็จะมีรูมีรูอะไรอีกนะครับ มันก็จะมีในรูเนี่ยมันก็จะมีเส้นประนะครับเราจะไม่บอกขนาดที่เส้นประนะอย่างเช่นอยู่ดีๆนะอยู่ดีๆสมมติอาจารย์บอกขนาดนี้เนาะ อาจารย์จะไม่ทำแบบนี้นะครับจะไม่คลิกเส้นประแล้วบอกขนาดแบบนี้เนาะ เพราะว่านี่เป็นเส้นประครับไม่บอกครับสามสิบเราเลี่ยงมาบอกที่อื่นแบบนี้ดีกว่าครับ มาบอกเต็มๆอยู่ข้างล่างนี้ ไม่ต้องไปบอกสามสิบแล้วก็อ้างอิงเส้นประอันนี้ไม่เอา เว้นแต่มันจำเป็นจริงๆนะแบบ คนงานอ่านแบบแล้วงง ก็มาบอกก็ได้แต่แต่เขาไม่นิยมทำกันเท่าไหร่เนาะ คลิกปุ่ม delete ลบออกเลยถ้าจะบอก ให้บอกรูในครับรูในเป็นเส้นทึบเรามองเห็นนี่นี่เห็นไหมคือยี่สิบสี่เนี่ยบอกได้เลยครับ กับทิศทางของลูกศรนี่ เนาะ ยี่สิบสี่ บอกได้เพราะมันเป็นรูทึบนี่ เส้นทึบ มาดูข้างล่างทึบเหมือนกันไหม อ๋อ นี่ทึบเหมือนกันเรามาบอกตรงนี้ บอกตรงนี้ โอเคนะ เราจะไม่บอกเส้นปะนะครับ คือประมาณว่าเราจะไม่มาใช้ระยะตรงนี้กับระยะตรงนี้ บอกขนาดไม่เอา จะ escape ไป กด delete เนาะ ลบไป โอเค ส่วนขนาดที่เหลือ เหลือตรงไหนบ้างที่อาจารย์ยังไม่ได้บอก ก็จะมีระยะตรงนี้มั้ง โค้งนี้ อาร์ สาม นี่ มันมีกี่โค้งนี่นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะมีตั้งสี่รูนะครับ คำอธิบายบางอันเราอาจจะมาเขียนอธิบายเพิ่มในนี้นะครับ ในในนี้ก็มีอะไรบ้างนะครับ unless ก็คือยกเว้นนะครับ ยกเว้น ยกเว้นที่มีกำหนดในนี้ นะครับ ยกเว้นที่ที่ที่มีกำหนดไปอย่างอื่น ยกเว้นที่มีกำหนดให้ใช้ค่า dimension ก็ดี scale ก็ดี tolerance พิกัดความเผื่อก็ดี ตามตัวเลขที่ระบุในนี้ อันนี้ซึ่ง อาจารย์ยังไม่ได้มีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เอาไว้โอกาสหน้า แต่ว่านิสิตจะได้เรียนในวิชา เขียนแบบที่เป็นเขียนมือนะครับ ที่เป็นที่เป็น ภาคทฤษฎีนะครับน่าจะได้เรียนนะ อาจารย์จะบอกขนาดประมาณนี้ก่อนเนาะ แล้วก็เหลือ Bill of Material ครับ คลิกชิ้นงาน ตอบถูกไปหาที่วาง โอเค ตอนนี้เราได้เหลือบอลลูนครับ ทีนี้เหลือบอลลูน หมายเลขหนึ่ง ตอนนี้เราก็กดปุ่ม save ไป save ไป save ไฟล์เดิม จากนั้นก็ print พี ดี เอฟ นะส่งไฟล์อาจารย์เนาะ ไม่ใช่แคปหน้าจอส่งนะ ก็ไปไฟล์ print เลือกขนาดกระดาษครับ เป็นกระดาษขนาด เอ สาม ตามที่เราเลือกตอนแรก Preview ดู โอเค กระดาษผ่านเรียบร้อยใช้ได้นะครับ จากนั้นเราก็ กด print ไป save ไป อาจารย์ใส่ job นี้ว่า job หกจุดหนึ่ง เรียบร้อย นะครับ เราก็ไปเปิดทวนดูว่าเราได้ job หกจุดหนึ่งหรือยัง นิสิตส่งงานอาจารย์ได้ job นี้นะครับ ลองซูมขึ้นมาดูครับ กดล็อกของเมาส์ค้างแล้วซูมนะ เราจะเห็นเส้นแบบนี้ ให้ส่งไฟล์นี้มาให้อาจารย์ โอเค ถ้า อาจารย์ก็จะขอจบคลิปนี้ แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ